ทางดินครับแหมวิ่งนุ่มๆ เดี๋ยวไปหาเนินเล่นกันหน่อย
เอ้ยนิ่มเปล่าลงไปมั่วไอ้เหี้ยแต่จม เฮ้ยมันนิ่มมันนิ่มบอสเออ
นี่เหรอ
ร้านอีกนะ
เออ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ถอยแล้ว
เดินหน้าอย่างเดียว เฮ้ย อย่าหลอด
มีรถไถ เดี๋ยวต้องเรียกรถไถ
เดี๋ยวลงไปชมกัน ลองรอยอายะทำ โอ้โห ดูครับ ดูครับ นี่ครับ ขับสี่ครับ ไม่ติดนะครับ อืม ไม่มีฟรีทิ้งเลย ดู ทางวัวเดินนะครับ ตีลงได้ แค่นี้พอ เล็กๆน้อยๆ
ข้ามไปเลย
ข้ามไหม ข้ามเนิน ข้ามคันนา
นี่ถ่ายรูปนี่หน่อยดิ เดี๋ยวว่า
ล้อลอยครับ เดินยังลำบาก เฮ้ย ขึ้นนิดนึง จะถ่ายผมได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ลองดิ สูงอ่ะ
นะครับ นี่แค่นี้พอข้ามไม่ได้น่าจะติด
ติดท้องว่ะ สูงไม่พอ
ได้ปะ
ลุย หายไปเลย
โอ้ยสบาย
ชิว
คันนาข้ามได้ครับถือว่าโอเคครับ รถมันไม่ได้สูงมากนะครับ
ๆเลยได้นิดหน่อย
แต่มีระบบอ่ามีระบบขับสี่ ท้องไร่ท้องนาขี้โคลนได้อยู่ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้มีรถ มาเลเซีย daihatsu Perodua หนึ่งพันหกร้อยซีซี ตัวนี้ ขับสี่ เกียร์ออโต้นะครับขับสี่ สี่คูณสี่ ยี่ห้อ Perodua นะครับ body part เป็นของ Daihatsu Kembara Kimbara อ่านประมาณนี้ นี่ Kimbara Kembara ประมาณนี้นะผมออกเสียงอาจจะไม่ถูก ภาษามาเลเซีย ตัวนี้ในร่าง Daihatsu นะครับ ต่อกันครับผมแหมใส่เข้าใส่เข้าโทษที คิมบาร่าเคมบาร่า <laughs> อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ กระจกเลนใส กิ๊กเลย ฟิล์มมืดหน่อย ล้อยางขอบสิบห้า ยี่สิบเจ็ดนิ้วยี่สิบแปดยี่สิบเก้านิ้วพูดผิด ยกสูงมาละ สองนิ้วทรงก็ดีอยู่นะ ขับสี่ เอาไปใส่ rack หลังคาไปใส่ flysheet เป็นรถแคมปิ้ง แจ๋วเลย คันนี้ขายราคาพิเศษนะ สีสันก็พอดูได้มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาสีดำมันลอกไปนะครับ ตามชิ้นดำ ขายราคาถูกๆแอร์ไม่เย็นอย่างเดียวนอกนั้น จัดให้เต็มละ ภาษีเต็มหกเก้า เอกสารครบพร้อมโอนโอนได้เจ้าของไม่เสียไม่ตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถคันเล็กมากนะ คันกระติดเดียวเลย ประมาณมิล่ามิล่าใหญ่กว่ามิล่านิดนึง เท่าประมาณรถตู้น้อย ประมาณนี้ ฝาท้ายเปิดได้ มียางอะไหล่ให้ด้วยนะ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ รถเพิ่งล้างมาเลย มานี้แล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกสี่ประตูสี่บาน นี่เปิดประตูเซ็นทรัลล็อกจะทำงานนะครับ มีที่เก็บอะไหล่ เปิดลิ้นชักได้ มีขาตั้งด้วย ของเดิมมันนะครับ ภายในเดิมๆมีไฟมีไฟท้ายเก๋งด้วย นี่ ลำโพงจะเป็นจอ Android มาผมเปิดไม่เป็นเล่นไม่เป็นนะ มือจับบาร์ครบสามคันสามที่สามจุด ภายในก็ยังดูดีนะครับ เป็นเบาะ สีกรมท่าผสมม่วงลายการ์ตูน สวยเลยล่ะ คล้ายๆมิล่า กระจกฝั่งนู้นมันจะลอกนิดนึงเปิดไม่ได้ด้วยบานนู้นอะ ไฟส่องสว่างใช้ได้ทั้งคันตัดหมอกใช้ได้ ปัดน้ำฝนหน้าหลังใช้งานได้ปกติ ครับผม กระจกไฟฟ้าสี่บานมีบานนี้ใช้ไม่ได้บานเดียวไปเช็คเอานะครับขายตามสภาพครับขายถูกๆรถรุ่นนี้ยังขายกันเป็นแสนนะครับ เครื่องยนต์ใช้บล็อกเดียวกับซูซูกิไอ้อีซูซุ ประมาณนี้ เครื่องยนต์สี่ speed auto ชึ่งเดียว เครื่องยังเงียบอยู่เลย เครื่องยนต์วิ่งมาแล้วหนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นโลครับประมาณนี้ หม้อน้ำมีเนียม หม้อน้ำอลูมิเนียมใช้งานได้ความร้อนปกตินิ่งๆเลย ลอง test drive มาแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบโลสบายครับความร้อน ประมาณนี้ โอ้ ของแต่ง คิมบาร่าเคนบาร่า อ่านยังไม่ดูนะ K K E M B A R A ประตูต้องปิดแรงนิดนึงนะเฉพาะฝั่งนี้ ฝั่งท้ายนี่ ปิดแรงนิดนึงประตูใต้จะตกหน่อย ตอนนี้ผมก็ แอร์มันไม่เย็นนะผมก็เปิดกระจกวิ่งเอา อ่าขึ้นลงได้ปกติเกียร์มี overdrive ด้วยนะ เครื่องเกียร์ดีปกติครับ service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วแต่ว่า ก็สักพักหนึ่งแล้วนะ วิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสุดได้ครับเพลาไม่ดัง อยากจะไปลุยให้ดูจริงๆเลยแต่ว่ารถเพิ่งล้างมา อยากลอง ขับสี่ให้ลูกค้าดูครับ แต่ลองละใช้ได้ นี่เติมยางมาค่อนข้างที่จะแข็งไปหน่อย เติมยางมาสามสิบห้าปอนด์ครับสี่ล้อเลย วิ่งผิดเลนข้ามป่าเลยแล้วกัน <laughs> ข้ามป่าดูเลยอ่ะ หาทางเล่นก่อนเดี๋ยว ช่วงล่างก็ดีนะ ซ้ายสุดขวาสุดเหยียบปื๊ดเหยียบปาร์ต ไม่พังไอ้ไม่ใช่ไม่ดัง จะมีเสียงภายในบ้างกึกกึกกักกักนะครับเป็นเสียงเบาะ เสียงเบาะกับที่เก็บอะไรนะครับ ยูเทิร์นไม่ดังไม่โดนนะครับ มีตอนจ้ำตอนจ้ำล้อข้างซ้ายข้างขวานี่เวลาเลี้ยวอยู่แล้วจ้ำจะมียางขูดซุ้มบ้างนะครับเพราะยางมันใหญ่มากเลยยางขอบสิบห้าครับ ขอบสิบห้า สองเจ็ดห้า เก้าจุดห้า อาร์ สิบห้า หาง่ายอยู่ยาง ความร้อนปกตินิ่งๆอยู่ที่ครึ่งเข็มครับ น้ำมันเติมมาสี่ร้อยวิ่งระยะทางไป หนึ่งร้อยกิโลเมตรก็ยังไม่หมดนะครับ ที่ผมเติมมาในตกแดงแป๊ดเลยตอนนี้ก็เกือบหมดแล้วแหละ อัตราการสิ้นเปลืองน่าจะอยู่ประมาณสองบาทสองบาทห้าสิบไม่เกินสามบาทครับ เครื่องยนต์เล็กแล้วก็จี๊ดจ๊าดน่าดูเลยเครื่องยนต์ จริงๆตัวนี้ผมเคยเห็นแต่ว่าเครื่องมันอยู่พันสองร้อยถึงพันสามร้อยนะแต่ในเล่ม ในเล่มคันนี้ลงไว้หนึ่งพันหกร้อยซีซีไม่มั่นใจเหมือนกัน อืม ถ้าdaihatsuจะอีกชื่อหนึ่งครับ น่าใช้ครับ ราคาหลักหมื่นพอคันนี้ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเอาผมลงราคาไว้ ใต้คอมเมนต์แล้วกัน ขายถูกๆไปเลย ให้ลูกค้าไปทำแอร์เอาแอร์มีแต่ลมครับ เกือบเย็น พอดีช่างแอร์ไม่ว่างทำนะครับ อาจจะจอดนานเฉยๆครับเจ้าของมาจอดนานก็ ขายทิ้งครับไม่ได้ใช้ รถผู้หญิงใช้ด้วยครับคันนี้ อ่ะก็จะมีดังหน่อยนะ แป๊บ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  ความเร็วเหยียบได้ประมาณ เหลือๆเลยครับลอยๆเลยนะรถอะ เหลือๆลอยๆอยู่ที่ประมาณร้อยสี่ร้อยหกสบายมาก โคตรวิ่งอะบอกเลยคันนี้ เดี๋ยวไปหาทางชันขึ้นให้ดูหน่อย โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ลงป่าไปเลย แหมเสียดายนะเติมยางมาแข่งมานิดนึงนี่นี่นี่เนินเนินที่ที่ใครวะ
ที่เขา
กดตีก่อน นี่ครับสีเขียวขึ้นแล้ว นี่ตรงนี้อยู่ เนินย่ำๆพอ โคตรว่า นี่เนิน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  โหในวิดีโอ
ที่เขาไปลุยมั่วซั่ว
โอ้โห สบาย มีมีสูงกว่านี้ไหม ทางสูงกว่านี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันต่อครับไปกันต่อ ทางดินครับแหมวิ่งนุ่มๆ เดี๋ยวไปหาเนินเล่นกันหน่อย รถคันเล็กครับไปตามซอกตามมุมง่าย กิ่งไม้ไม่ได้กิน ทางมอไซค์ทางรถไถครับเนี่ย ถ้าอย่างน้ำมันมันต้องแดงก่อนป่าวะ ไม่มีปุ่มไฟบอก แต่ผมขี่มาวันนั้นตกกว่านี้ไงที่ไปเอา ใช้ได้เลยแต่เสียดายครับเติมยางมาสามสิบห้า ถ้าเติมมาสักยี่สิบห้าสามสิบนี่น่าจะนุ่มกว่านี้ฮะ มันกระเด้งไปหน่อยผมว่า เติมผิดครับเติมผิด เฮียถึงบ้านไม่ติดแล้วนะ
นี่วะที่เราเข้าไปขี่อะ
มีคนมาปลูกกันเหรอ
เนี่ยเนินนั่นแหละ
เขามาล้อมรั้วแล้วว่าจะ
เข้าได้อยู่มั้งตรงเนี้ย
ลงเนินครับลงเนิน จำไหม ข้างซ้ายจะขูดหน่อยนะครับนี่ ข้างซ้ายจะขูดหน่อยครับ ถ้าจำต้องจำตรงๆนะครับห้ามจำตอนเลี้ยวเอ้ยห้ามเลี้ยวตอนลง ข้างขวาจะจำนิดนึงข้างขวาข้างซ้ายนะครับ โอ้ย เจอเนินแล้ว
มันเป็นสระน่ะ
เออว่ะนี่มันเป็นสระเลย
เนี่ยตะแคงตะแคง
ตะแคงเลยจะคว่ำไหมล่ะ
เนี่ยขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้พอแล้ว
เอามาเลยอะ
เออ
ยังไงวะ
เนี่ยขึ้นตรงนี้แล้วก็
ได้หรือ กลัวว่ะอาจารย์
<laughs> ขับโฟวินอย่าไปกลัวดิ
ไปดูฝั่งหนูก่อนดีกว่า
เดี๋ยวลงก่อนวะ
<laughs>
เฮ้ยมีคันนาอีกว่าข้างในนู้นน่ะ
เออตรงนั้นมีกันนะ ตรงนี้ ลำลึกความหลัง วาย เอฟ ตีลังกาครับ ท้องติดไหมอาจารย์
ไม่ได้มานะ
ท้องติดไหมวะอาจารย์วะ จะเอาท้องติดไหม
ไปเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ขึ้นนะขึ้นได้แต่ท้องติดไหม
มันแข็งหรือเปล่าดินเนี่ย
เนี่ย นี่ยังไม่ได้กดโฟร์ไว้เนี่ย
ดินมันแม้ยวบลงไปนะ
แหมฟรีทิ้งยังไม่ได้กดโฟร์ ปึ๊บ
ติดแล้วนี่ก็ติดบันไดแล้ว
ที่ไปได้ยัง อือ
นี่ลุยทางนี้ดีกว่าเนี่ย
ฮะ
เนี่ยทางควายเดินเนี่ย
นู่นเลยขี้โคลนหน้า นี่ครับปีนได้หน่อยหนึ่ง ท้องติดก่อนนะครับ
ลุยแค่ ทางควายเดินก็พอแล้วเนี่ย
โอ้ย หาควายเดิน โอ้ย เออ เออนี่ครับดูทาง ทางทุ่งนาทางควายเดินควายย่ำครับ นี่เป็นหนองน้ำครับลงหนองอโยเลย เหี้ย สุดจัด
เอ้ยนิ่มเปล่าลงไปมั่วไอ้เหี้ยแต่จม เฮ้ยมันนิ่มมันนิ่มบอเออ
นี่เหรอ
ลันอีกนะ
เออ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ถอยแล้ว
เดินหน้าอย่างเดียว เฮ้ยอย่าหลาด
มีรถไถ เดี๋ยวต้องเรียกรถไถ
เดี๋ยวเราไปชมกัน ลองรอยอายะธรรม โอ้โหดูครับ ดูครับ นี่ครับขับสี่ครับไม่ติดนะครับ อืม ไม่มีฟรีทิ้งเลย ดู ทางวัวเดินนะครับ ตีลงได้ แค่นี้พอเล็กๆน้อยๆ
เดินข้ามไปเลย
ข้ามไหม ข้ามเนิน ข้ามคันนา
นี่ถ่ายรูปนี่หน่อยดิ เดี๋ยวว่า
ล้อลอยครับ เดินยังลำบาก เฮ้ยขึ้นนิดนึง จะถ่ายผมเลยไหมล่ะ
ไม่รู้ลองดิ สูงอ่ะ
นะครับ แค่นี้พอข้ามไม่ได้น่าจะติด
ติดท้องว่ะ สูงไม่พอ
ได้ปะ ไปยัง พอป้าของคอยว่าเฮียเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง ใส่โล ใส่โลนะครับเมื่อกี้ ใส่โลแล้วก็กดออไออะไรนะ กดอะไรอาจารย์ไอ สี่คูณสี่
ครับ สี่
ใส่โลแล้วขับสี่ครับ ขึ้นสบายเลย ล้อไม่ทันฟรีเลยแล้วน่ะแต่มันไต่ครับไต่เลยครับ ล้อไม่มีการฟรีทิ้งเลยข้ามได้ปะผมว่าได้ปะ กลัวติดกลางว่ะ
ไม่เอาลูกเล็กๆอะ
เออ ลูกเล็กว่ะ กลัวติดท้องนะครับไม่ใช่หรอกกลัวลูกค้าได้รถไปไม่ดี อันนี้มาลองแค่พอสังเขปนะครับ
ลุย ไปไปเลย
โอ้ยสบาย
ชิว
คันนาข้ามได้ครับถือว่าโอเคครับ รถมันไม่ได้สูงมากนะครับ
ๆเลยได้นิดหน่อย
แต่มีระบบอ่ามีระบบขับสี่ ท้องไร่ท้องนาขี้โคลนได้อยู่ ขี้โคลนก็ได้ <laughs> ได้แบบ พอมานะ จะ จะจะเอียงให้ดูกลัวรถคว่ำนะครับ
ทำใจไม่ถึงครับ
<laughs> ใจไม่ถึงครับผม เอาแค่พอของปากของคอพอละคือ ลุยขี้โคลนฝนตกใหม่ๆได้โรย ขี้เลนได้ครับผมอืมไม่ติดแน่นอน รถตัวรถเบาด้วยแล้วก็เครื่องแรง นี่เนินนี่ก็สูงอยู่ครับ ดู อันนี้ไม่ขับสี่ด้วย โอ้ย ล้อหน้าฟรีหน่อยครับ
แต่ทางอย่างนี้สบายเลย
ทางนี้สบายครับแรลลี่อาร์ต รถเพิ่งล้างมาด้วยเกรงใจลูกพี่ครับ เออประมาณนี้ครับผม Perodua เคมคิมบาร่าเคมบาร่าอ่านประมาณนี้ ตัวนี้ part เดียวกับ Daihatsu นะครับ daihatsu Perodua KEMBARA หนึ่งพันสามร้อยซีซีหรือหนึ่งพันหกร้อยซีซีประมาณนี้ โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ